เป็นไงบ้างคะกับคอนเสิร์ต
อ่ะจบไปแล้วคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากครับ
ครับ
เออ
อิ่มเอมเต็มอิ่ม
แป๊บนะผมผมผมถามรอบรอบนึงเมื่อกี้มันเชื่อได้ใช่ไหมผมที่รีบที่ผมพูดไปเมื่อกี้
เชื่อได
มันเชื่อได้ใช่ไหม
้เชื่อได้
โอเค
เออ
สนุกมากครับคือก็รู้สึกว่า
เออ
เออเรียกว่าผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีราบลื่นเนาะเพื่อนเนาะ
ครับ ดีดีดีมากเลยครับ
เออ
ครับผม
ครับราบลื่นดีครับก็คิดว่าเออหวังว่าทุกคนกลับไปก็จะมีความสุขกันกลับบ้านทุกคนครับผมแล้วก็
ครับผม
เออ
ก็เดี๋ยวถ้าสมมติใครใครใครแบบคิดถึงกันอีกก็ ไม่แน่ในอนาคตอาจจะได้มีบรรยากาศแบบนี้อีกครั้ง
อ่า
ครับผม
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
เป็นไงบ้างเห็นแฟนคลับแบบ joy เต็มที่เสียงกรี๊ดแบบรั่นฮอลเลย
เออ
ดีเยี่ยมครับ
ครับ
เออ
ดีเยี่ยมเลยครับ
เออ
เออ
แล้ว
ดีเยี่ยมทุกคนบอกเลยว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
หายเหนื่อยเนาะหายเหนื่อยเนาะ
ครับ
เออ
ใส่หน้าอะไรกันครับ
ใช่ไง
มันไม่ได้เลยเหรอ
ได้
ได
ได้
ได้ลูก
ก็
มา
อ๋อ
เขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
เออ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เหนื่อยไปด้วยกัน
แล้วเออ
แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับพวกผมก็เต็มเต็มที่กันมาก
ครับ ทุกคนนี่บอกเลยว่าอยากจะเอาอยากจะเอาน้ำผึ้งมะนาวไปให้คนละแก้ว ทุกคนตะโกนร้องดังมาก
เออ
ดังมากดีเยี่ยมเลยครับผม
เออ
ๆครับ
เห็นเห็นว่าเพลงเราได้มีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมคะเพลงที่เรานำมาโชว์
อ่ะอย่างโอมอย่างโอมอ่ะ part เดี่ยวคุณเป็นยังไงบ้างคุณตั้งใจกับโชว์นี้ยังไงบ้าง
เออ
พอดีว่าผมก็อยากจะทำอะไรที่เราไม่เคยทำ
ครับผม
ผมก็เลยหาอะไรที่มันค่อนข้างไคลแม็กซ์
อ่าที่แบบว่า
ซึ่งไม่บอก เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ยังไม่ได้ดูเผื่อเขาได้ไปเห็นอะไรอย่างนี้อ่า
อ่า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 แต่เป็นว่าบอกเลยว่าคุณเนี้ยอันเนี้ยคุณตั้งใจมากๆ
ครับ
ผมเห็นคุณซ้อมคุณแบบ
ตั้งใจมาก
เอาจริงอันนี้คือมันมันจะมีโชว์เนี้ยของเขาอ่ะมันมาเขาซ้อมก่อนที่จะเริ่ม process การซ้อมโชว์อื่น ๆของ ของคอนเสิร์ตนี้อีกครับผมก็เพราะว่าก็น่าจะเป็นหลายเดือนเดือนกว่าๆเหมือนกันกับกับโชว์นี้
ๆครับ เป็นประมาณเดือนหนึ่งได้ ใช่ครับก็
ครับผมเขาก็ตั้งใจมากจริงครับ
ใช่ครับ แล้วของเดี่ยวของคุณเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวผมก็ตามสไตล์ครับ ตามสไตล์ครับก็จะ ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรคนคนคนคาดหวังอะไรเราก็ให้อย่าง
เออเออเออ
อ่า
นั้น เราก็ให้อย่างนั้น ถึงแม้ถึงแม้ว่าบางทีมันจะมันจะขัดกับเรานิดหน่อยแต่เราทำได้
เออ
ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับผู้
ใช่ใช่
ผู้ฟังผู้ผู้ชม
มันได้มันได้
ครับ
สนุกมากเลยครับเหนื่อยมากเลยตอนนี้
โอเค เราในฐานะของคนทำโชว์แบบว่าจบไปหายเหนื่อยไหมคะเห็นขนาดนี้
ไอ้เหนื่อยครับ
หายแล้วครับเนี่ยครับตรงนี้หายแล้ว
เออยังยังเหนื่อยอยู่ครับยังยังเหนื่อยอยู่
เสียงมันแหบอะเนาะเออ
เออ
ยังเหนื่อยอยู่ครับยังหายใจไม่ทันขอออกซิเจนได้ไหมครับ แต่แต่แต่สนุกครับผมคิดว่าคือคิดว่ามันเป็นมวลบรรยากาศที่ดีที่แบบว่าทุกคนได้มาจากที่แบบว่าก่อนหน้านี้มันมันซีรีส์ช่วงซีรีส์
เออ
on อย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ได้อะไรหลายๆอย่างอีเวนต์เอยอะไรเอยมันก็ไม่ได้สามารถ
อ่า
เจอกันได้แบบนี้
จัดได้เลยมันไม่ได้มาเจอกันได้อะไรอย่างเงี้ยพอมันพอมันเป็นอีเวนต์ที่ครั้งครั้งหนึ่งที่มันเป็นเป็นเรียกว่าอะไรหมุดหมายสำคัญของพวกเราทุกคนที่
อ่า
ครับ
เรานัดมารวมกันเงี้ยมันก็เป็นมันมันเติม energy ให้เราดีครับผมก็รู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วมันก็เขาก็น่าจะได้มีความสุขกลับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการ
ใช่ครับ พร้อมลุยพร้อมลุย
อ่า
เป็นการแลกเปลี่ยนพลังบวกซึ่งกันและกันครับ
ครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้ขอบคุณแฟนๆทั้งไทยและเทศหน่อยที่ support เรา
ครับ
ได้ครับ ก็ขอขอบคุณแฟนๆ ทุกคนเลยนะครับ ทั้งในไทยต่างประเทศ ในฮอลล์ live streaming หรือว่าที่ส่งกำลังใจจากทางบ้านนะครับ
ครับ
ทุกคนเลยนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนนะครับ ไม่มีพวกผมในวันนี้แน่นอนครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ ก็ฝากติดตามเราต่อไปนะครับ แล้วก็ มันครั้งนี้เราวันนี้เราน่าจะเราเราเราได้ energy เยอะเลยครับเราได้ energy เยอะเลย
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่า
สดชื่น
มันจะเป็นมันจะเป็นแรงใจในการทำงานของเรา อย่าขำกันสิครับ มันจะมันจะเป็นมันจะเป็นกำลังใจในการทำงานของพวกเราทุกคนครับ
ครับ
เออ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เออ
ขอตัวพักผ่อนก่อนครับ
โอเค
เหนื่อยแล้ว
เออ
ครับ
อินเสิร์ตสักหนึ่งเอาโต๊ะมาแม่
เหงื่อข้างในนี่หยดติ่งๆเลย